ไหนมันอยู่ไหนฮะมันอยู่ไหน
นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เรากลับมาโรงเรียนนี้อีกแล้วเหรอเจ้าหมีนะ
แล้วมันอยู่ไหนนี่มันโลกของจีบอสแล้วฉันจะไปถล่มมันบอกว่าจะล้างแค้นไงเข้าใจเปล่าเร็วตามมา
มันมันมัน มันมันน่าจะอยู่ในโรงเรียนนี้อ่ะ
แกไม่ต้องแอบกลัวแกอย่าประชุมกับฉันแหมพอมีแฟนคลับนิดหน่อยออกกล้องนิดหน่อยแอบกลัวไหนบอกว่าจะมาถล่มมันไงฮะเดินมาเลย
เออ อะไรเนี่ย
อย่าอย่าตลกแกตัวดีเลยตัวเล่นเกมเลยไหนเดินมาเดินมาเลยอะไรอะไรไม่ต้องมาแอบเนี่ยตัวแอบเลยนิสัย
อะไรอ่ะ ไม่มันมัน มัน ประเด็นประเด็นก็คือเอาอาวุธอะไรไปจัดการกับมันละ
อะไร
Miss Delight เนี่ย
โอ้มีเยอะแยะเลยเนี่ยมีทั้งนี่มีทั้งนี่นี่
โอ้โห
นี่นี
โอ้โอ้โหโอ้โอ้
่ นี่ นี่อันนี้ก็มี
แกช่วยทำเป็นแบบไปหาอาวุธแล้วเก็บได้ปะไม่ต้องเสกมาเนี่ย
ไม่ต้องแล้วจีบอสมันเล่นเราไว้เยอะไม่รู้หรอไงฮะตั้งแต่เคนนก catnap แล้วแม้พอเป็นเกมมันหน่อยนะโหดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะจัดให้เรียบเลยมา
catnap แต่เราแต่ก็ว่าไปเราไม่ได้อยู่ใน
มา
Poppy Playtime เราอยู่ใน Gmod นี่ดา
ก็ใช่ไงขนาดหลอดเลือดยังอมตะคิดดูแล้วกันวันนี้จะมาถล่มมัน
ไหนไหนไหน อันไหนลองลอยดิลอยได้ปะลอยได้ปะ
อะไร อ่าบินได้ด้วยเนี่ยกดวีได้ด้วยเนี่ยลอยได้ด้วยมุดดินได้ด้วยอะไรเนี่ยอ่า
โอ้โห โอ้โหโกงมะโกงมะโกงมะ
ยังโกงอ่ะบอกเลยรอบเนี้ยเนี่ยซ่อนได้ด้วยอ่ะเนี่ยนี่แล้วก็เนี่ยยิงก็ไม่ตายเห็นเปล่าเนี่ยอมตะปะล่ะสูตรโกงมีเยอะแยะบอกไว้ก่อนเลยรอบเนี้ยแกตายแน่
โอ้ ว้า แขนอะไรขนาดนั้นเดี๋ยว
ต้องทรมานอย่าให้เจอนะบอกไว้ก่อนวันนี้จะมาล่าครูบอกไว้ก่อนเลยฮะ
เออ Miss Delight เฮ้ยแต่ว่า
เออมีดีท็อกไปละกันมีดีท็อก
ในเกม อุ๊ยเอา
ลุงเป็นไรลุง
เอาแล้วเรื่องสยองขวัญได้เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้
จะสยองได้ไงเราเป็นอมตะลุงเนี่ยไม่เป็นอมตะตายแล้ว
<laughs> อะไรเนี่ย
ลุงเขาก็แค่เป็น เอ็น พี ซี เข้าใจเปล่า
เราดูท่าลุงโอ้โห
เออ เราเราต้องมีเหยื่อล่อลุงอย่าไปเป็นเหยื่อล่อให้แป๊บนึงนะ
เอาไปเป็นโลกกำบัง <laughs> โลกกำบัง
โลกกำบังนี่รู้เปล่าลุงเขาก็ยังมีประโยชน์นะเนี่ยดู
เอา
นี่นี่เนี่ย
เดี๋ยว ไม่แล้วแล้วน้องๆเขารู้จัก
นี่เนี่ย
Miss Delight ป่ะอ่ะเราขึ้นภาพปึ้ง
เนี่ยไอตัวเนี่ยแหละถ้าไม่รู้จักนะให้ไปดูคลิปที่ต่อตอปิโด
นี่ครับ Poppy Playtime
Poppy Playtime อ่าสองชั่วโมงให้ไปดูคลิปนั้นเลยนั่นแหละถึงจะรู้จักแล้วก็จะรู้ว่าทำไมฉันต้องมาทำอย่างนี้
ใช่ เราจ้องจ้องตามมันอ่ะ
เปิดประตูให้หน่อย
มันติดอ่ะเจ้าหมี
เปิดประตูเปิดประตู
มันล็อกเดี๋ยวนะแล้วทางนี้เอ้ยทางนี้เข้าได้นี่ทางนี้อีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อทางเนี้ยนะ
ใช่แต่เป็นโรงเรียนที่มืดมากๆเลยอ่ะขอเดินสำรวจก่อนเอ๊ะเจ้าหมีถ้าในเกม Poppy Playtime อ่ะก็คือเราต้องเก็บอ่าแบตเตอรี่ใช่ปะ
เก็บทำไมแบตเตอรี่อ่ะมีบาซูก้าแล้วอาวุธก็ครบเนี่ยยิงไปเลย เนี่ย
Oh my God.
เนี่ย
<laughs> ถล่มโรงเรียนเลยเหรอ
ยิงไปเลยเนี่ย หลบไม่หมดเลยมาเก๋านักหรือไงฮะเนี่ยมาถล่มสำนักแกแล้วมา
เออ เออ แล้วคุณครู Miss Delight ไปไหนแล้วเนี่ยหรือว่าไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนี้แล้ว
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะจะไปล่าฆ่าหัวมันแล้วเนี่ยอยู่ไหนฮะ
ฉันว่านั้น
อยู่ไหน
โอ้ เฮ้ย
นั่นไงมันอยู่นั่นไงนั่นน่ะแกเห็นเปล่า
ไม่เห็นเลยอ๋อ
จ้อง จ้องหน้าฉันไว้ไม่งั้นพวกแกไม่รอดแน
เฮ้ยจ้องห่น้ามัน
อะไรฮะภาคที่แล้วไม่มีเสียงอะไรฮะทำไมครั้งที่แล้วแกไม่มีเสียงครั้งนี้อยากพูดโอ้โหดูดูดู
จ้องหน้ามัน
ฉัน
จ้องหน้ามันไว้
มัน
ต้องการวิญญาณพวกแก
ต้องจ้องหน้ามันแกแกจ้องหน้ามันดิฉันฉันมีวิธีจ้องจ้องใต้กระโปรงมัน
เดี๋ยว บ้าไหมอ่ะ
ขยับไม่ได้อะไรขยับไม่ได้อย่าอย่าอย่าไม่ได้
ในเกมขยับไม่ได้นะโกงอ่ะ
ไอ้นี่เกมขยับไม่ได้อย่านะอย่าอย่าขยับ
โกงอ่ะ จ้องหน้ามัน
อย่าอย่าจ้องหน้ามัน
เฮ้ย
น่าตลกจังเลยไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่เคยเห็นหน้ามันใกล้ๆเลยขอซูมหน้ามันหน่อย
อะไร ฮะ ไอ้ซูมหน้าอุ้ยหน้าประหลักมากเลยดูดิ
โอ
ไม่สวยเลยดูดิอีอะไรเนี่ย
้ นี่ครับคือหน้าของมิสดีไลท์นะครับแล้วอาวุธก็คือโอ้โห
หน้า ไอ้ตลกอะ อะไร ฮะ
ดินสอ
โอ้โห ดูยังจะหัวเราะอีกเดี๋ยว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 
เฮ้ยเจ้าหมีลองหันหลังไหมล่ะ
โอ้ไม่ไม่เดี๋ยวอยู่ไกลๆก่อนอยู่ไกลๆอยู่ต้องอยู่ไกลๆ
ว้าวว้าวว้าว หนึ่งสอง
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งของซับ
ปึ๊บหันหลัง
เฮ้ย
A E I O U วู
โอ้ย ไว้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 
A E I O U หุยหุยหุย
อีไอโอยู ไอ ไม่ถึงไม่ถึงเกือบแล้วเกือบแล้วต้องต้องจุดไฟต้องจุด
มาเรียนกับคุณครูดีกว่า
ไฟ ไม่เรียนฉันไม่เรียนกับเกมบอกไว้ก่อนเลย
อ่ะ เอา
เฮ้ยแค่นี้เองอะ
มิสดีไลตายแล้วอ่ะแล้วโรงเรียนไหม้แล้ว
วิตายแล้วก็ต่อจะไปโดนโรงเรียนไม่ทำไงอะเราต้อง
ไปอีกทางดีกว่าไปดิ
ไปไปไป
อ่ะวันนี้เราจะไปเรียนอะไรกันดีเจ้าหมี
เนี่ยเรียนห้องนี้เลยบอกมาเลยบอกไว้ก่อนเลยอาจารย์เก่งมาก
แต่ฉันไม่อยากเรียนคณิตศาสตร์นะเพราะฉันคำนวณไม่เก่งเลยอ่ะ
แกเป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์ที่จริงแกก็เป็นครูแกต้องเก่งอยู่แล้วอย่ามาไม่เก่งนี่ขี้แอปจริงๆเลยเนี่ยอะไรเนี่ยฮะทำไมขี้แอปจังเลยเนี่ยฮะฮะ
ไปเถอะเจ้าหมี
โอ้
เจ้าเยลลี่แบร์
นี่เบอะไรเดินขึ้นมาแล้วเนี่ยเนี่ยอาจารย์เนี่ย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 อาจารย์เนี่ยดู
ไอ้ ทำไมพวกแกเดินกลับหัวกันเนี่ยฮะ
มันจะไม่กลับหัวได้ไงห้องเรียนมันกลับหัวอีบ้า
ฮะ
เอาเฮ้ยอุ้ย
ห้องเรียนมันกลับหัวอยู่แล้วนี่ดา
ไหนไหนฉันขอดูหน่อย
เออ
อ๋อห้องเรียนกลับหัวจริงๆด้วยนี่พวกแก
ใช่ไงห้องเรียนกลับหัวอะไร
ฉันฉันจัดห้องเรียนปกติอยู่ดีๆแล้วทำไมมันกลับหัวได้ไงเนี่ยหรือว่าฉันผิดปกติอะ
แกผิดปกติมาตั้งแต่เกิดแล้วไม่รู้เหรอฮะคุณครู
นี่เจ้าครูมิสที
เอา
ใจร้าย
แกมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ฉันก็มาอยู่นี่ได้อยู่แล้วเพราะว่าฉันน่ะสวยที่สุดในโรงเรียนเนี่ยและฉันน่ะมาเข้าเวรตอนกลางคืนฉันขยันจะตายไม่เหมือนพวกแกหรอกมาถึงก็มาก็
ไม่อยู่ได้ไง อ้าว
เจ้าหวีเจ้าหวี
ไม่แบบไม่อยากจะเรียนนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้
อ่ะมันมันเบมพวกเราอะ
ฉันว่านะโรงเรียนเนี้ยมีแต่คุณครูบ้าๆบอๆอ่ะ
ใช่แกก็อีกคนนึงเป็นคุณครูแต่ก็แกล้งทำเป็นนักเรียนดู
อ่ะ อ่ะ เออเออฉันก็ฉันก็เป็นคุณครูบอดีนี่นะเจ้าคุณครูมิสทีฉันว่านะแกต้องอยากเจอคนคนหนึ่งแน่เลยอ่ะ
อะ คนไหนคนไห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 นบอกมาหน่อยสิคนไหน
คือเขาเก่งแล้วก็สวยกว่าแกตั้งเยอะแล้วก็เออเป็นหน้าใหม่ในปีพศนี้ด้วยอ่ะ
เป็นไปไม่ได้ฉันน่ะสมัยฉันเรียนมหาลัยฉันน่ะเป็นดาวมหาลัยนะจะมีใครมาสวยกว่าฉันอีก
ดาวซินโดรมอะแก บอกไว้ก่อนเลย
ไอ้ผู้พูดมาว่าฉันเป็นดาวซินโดรมนี่เนี่ยเดี๋ยวฉันจะเคาะได้กระแรงเลยนี่เนี่ยไอ้
อ้าคุณครูตีเด็กอาจารย์ตอนนี้ต้องอัดวิดีโอไว้เร็วอัดวิดีโอเร็ว
นี่อัดไว้อยู่ลงโซเชียลมีเดียนะ
อัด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 วิดีโอเร็วอัดวิดีโอ
อ้าว
เด็กเด็กเด็กคอมเมนต์เลยว่าคุณครูใจร้ายคุณครูใจร้าย
อ้า คุณครูตีเด็ก คุณครูตีเด็กคุณครูใจร้ายอ่า
นี่เจ้าหมีต้องไปเจอแบบคุณครูมิสดีไลท์
เออวิธีไรวิธีไรนี่วิธี
เนี่ย เออไปเจอเลยมานี่มานี่ตามมานี่สิมามาตามมาอ่า
อ่าอ่าตีเด็ก อ่าตามมาเลยตามมา
ฮะ ไหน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 มันอยู่ไหนไหนมันอยู่ไหนขอดูน้ำหน้ามันหน่อยสิฮะ
เออ
มันอยู่ข้างล่างอะเห็นยังแหกตาดูก่อนดิเห็นยัง
ไหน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 
เออนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ฮะ
ไหน
ลงไปดูกับมันเล
ไหนอะ
เอาละลงไปดูกับมันเลย
ย แกจะลง <laughs> คนไป
เจ้าเหรอฮะ เป็นเพื่อนกันดีๆไม่ชอบชอบเป็นศัตรูใช่ไหมฮะวันนี้เราจะมาล้างแค้นครูเดี๋ยวเดี๋ยวเธอ
แก โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพวกเราเขาเจอกันแล้วสองคนแต่พวกเรายังอยู่ข้างบนเลยเราลงไปข้างล่างกันก่อนไหม
แกลงไปดิลงไปแบบเมื่อกี้เอามาละ
ฉันเห็น
ลงไปดีๆเถอะไปลงบันไดเถอะปะไหน
เออกลัวกันอีกแล้ว
อ้าวแล้วครูวิธีอ่ะเห็นครูวิธีปะมีดีไลท์
อยู่ข้างหลังเนี่ยเดินจ้องแงกจ้องแงกอยู่ตรงนั้นไง
สวยกว่าฉันนะใช่ไหมแก อย่าอยู่เลยมีปืนพกนี่แน่นาไว้กันอ่ะ
นี่นะสมน้ำหน้า
เอา
เมื่อกี้มันตีฉันด้วย
เอา
ยายแกหนังเหี่ยว
ไม่สูสีเลยอ่ะ
สงสัยเราต้องมีอาจารย์อีกคนนึงแล้วแหละอาจารย์คนนี้รับรองเด็กๆชอบแน่นอนมาเลยอาจารย์
ยูฮูใครเรียกฉันไม่ทราบอยู่ทางนี้ยังไงเล่า
โอ้ โห
นี่ไงอาจารย์มาแล้วอาจารย์ปราบผีอาจารย์ปราบวิญญาณ
เดี๋ยวนะมันปิดตาอย่างนี้มันก็โดนอ่ะดิ
ลองดูไหมล่ะ งั้นขอเล่นแรงหน่อยแล้วกัน
กลางอาณาเขต
โอ้
พรมแดนไร้เขต
โอ้
โอ้
อุ้ยอะไรอ่ะ
ยว้าว
พลังอะไรอ่ะ
การกางอาณาเขตยังไงล่ะ
พลังอะไรอาจารย์ ฮะพลังอะไรนะ
พรมแดนไร้เขต
ได้ไรเขตเป็นไงฮะจ้างมาแพงทุกเยอะเลยบอกไว้ก่อนเลยเป็นไงเอามาถล่มมัน
ฉันว่านะ ละ
นี่ยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายเลยนะเนี่ย
โดยเฉพาะเลย
นี่ไร้เขตหรือไร้อนาคตเนี่ย
เอาพูดอย่างนี้งั้นเอานี่ไปกิน
ไม่รู้
อุ้ยพลังอะไรอีกอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ้
พวกสุญญตาสีม่วง
โอ้
ว้า
เอานี่มันตัวอะไรนะ <laughs> ลืมชื่อ
โกโกวาไงโกโกวา
มันมีอีกชื่อไม่ใช่หรอยองฮีปะ
ไอยองฮีเนี่ยยองฮี
แล้วก็มีผู้คุมอีกต่างหาก
อ๋อใช่ ใช่แล้วครับนี่คือยองฮีสวัสดีครับผมเป็นผู้คุมเออไม่ทราบว่าคุณสองคนนี่เอาโอ้โหเล่นของหนักกันน่าดูเลยนะครับนี่
เฮ้ยเจ้าของเจ้าของเซิร์ฟเจ้าของเซิร์ฟอยาอยาอ
ครับ
เออ
ยา
อ๋อครับครับอ๋อได้ครับเออเสียงใครหัวเราะ
ใช่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงมา เสียงมิสดีไลท์
เอาเสียงใครหัวเราะ
วันนี้พวกแกไม่รอดกันแน่
เฮ้ยพวกเรา
อ๋อแต่ผมว่าที่จะไม่รอดนั่นคือคุณมากกว่านะครับ
พวกเราหันหลัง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 
นี่มาเลย
หันหลังหันหลังหันหลังเร็ว
หันหลัง หันหลัง เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
A E I O U U ฮึบยุบ
ไอโอยู ไหน
ๆอืม
เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงเห็นเงาลางๆนั่นน่ะ
อ่าเออ
น่าสนุกจริงๆเลย
อ่ามามา
อีกรอบไหมอีกรอบไหม
งั้นหันใหม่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 หัน
มามา
A
ใหม่หันใหม่อ๋อ
A E
E I
ไอ
I
โ
O U
O U
อยู
ฮึบ
นี่ไง
หัวเราะชอบใจหัวเราะชอบใจ
เกมจ้องตาฉันชอบ
อีเดี๋ยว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 ฉัน เดี๋ยวฉันร้องเพลงโกโกวาเอง
ฮะ อ่ะไหนร้องดิ
หันหันเร็วหันเร็ว
หันหันหันหลัง
โกโกวาพี่โตหน้าแก่จังเลย
เออเออเดี๋ยวนะเออเจ้าหมี
อะไร
อะไรหน้าแก่นะ
โอ้โห
เวอร์ชันนี้ผมว่ามันแปลกๆนะครับมันร้องอย่างนี้ครับโกโกวาโกคือดิซึนเดนะ
เพลงเกาหลีงั้นเหรอ
อ่ะเดี๋ยวร้องให้ดูโกโกวาเจ้ามีหน้าเหมือนเยลลี่แบร์
มันไม่ใช่แล้วนะมันผิดแล้วนะเอาอีกขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
อ่ะร้องไง
โกโกวาพี่โตไม่มีผมเลย
หุย
โอ้โห
อุ้ย
อยู่ตรงหน้า อือ
ยิงมันเลยยิงมันเลย
อือนี่ นี่ยังไงเล่านี่ยังไงเล่า
ยิงนั่นแหละ
สามสามศพด้วย ไง
ซ้ำศพซ้ำศพ
นี่แน่ สามศพ
ซ้ำศพ ซ้ำศพ
นี่แน่
ไม่เน้นกติกาเน้นเอาฮาและเอาให้ตาย
อะไร นี่แน่
มิสดีไลท์เป็นมิสดีเละเลย
นี่เออไม่ได้ เป็นไงล่ะทีถกเลย
<laughs> เจ้าพวกเด็กปลายแถว วันนี้แหละจะเป็นวันจุดจบของเจ้า <laughs> ลองหันหลังไปดูข้างหลังสิว่ามีอะไรอยู่
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยอะอะไรอะ
เออนั่นน่ะสิอะไรอ่ะ
เออเสร็จฉันแน่นอน
ใหญ่เยย
พวกเด็กปลาย
เฮ้ย
ไหนอะอุ้ย
แถวเออ
นี่
พวกแกไม่มีวันเอาชนะฉันได้หรอก <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ เอาเอาจริงเอาจังกันไปไหนเนี่ยอะไรอยู่ข้างหลังอะพวกเธอหันไปดูก่อนสิ ไปแล้วไปดีกว่าเฮ้ยเอาจริงเอาจังเกินไปแล้ว
เอา มันจะหนีไปไหนอะมันหนีไป
เด็กพวก
นะวันนี้ไปไหนแล้วไปเลยครูไป
แล้ว ว้าวว้าว
ยายยายยายไม่จะฆ่าฉันจริ
แล้ว ไปแล้ว
อะไรเนี่ย
ง
ล่ามันแล้วล่ามันล่ามันแล้วทำไว้แสบมากในเกมอ่ะทำไว้แสบมาก
นี่แน่นี่แน่
เอาเหรอฮะ
นี่แน่
ยิงมันนั่นแหละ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 
เอาพี่ไม่อยู่จริงแล้วเหรอ
ยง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 
นั่นแหละ คุณครูโหดเหรอโหดเหรอ
โหดใช่ไหม
โหดเหรอโหดเหรอ
ปืบเลยนี่แน่ นี่แน่
นี่แน่
นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อยอ้าว
เอ้าแล้วทำไมคุณใหญ่
โดนลูกหลง
ยายตายคนเดียวเลยอ่ะโดนลูกหยง
<laughs> เป็นยังไงล่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ย อันนี้เหมือนเลยเนี่ยจ้างมาปะเนี่ย
เออไม่ได้จ้าง